เขาค้อ เขาค้อตั้งอยู่พื้นที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ในอดีตนั้นเป็นดินแดนที่ไม่มีผู้ใดคิดที่อยากจะย่างกรายเข้าไป เพราะเป็นดินแดนที่ถูกใช้เป็นฐานที่มั่นของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เป็นอีกแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นพื้นที่สีแดง จุดยุทธศาสตร์ที่เป็นสมรภูมิการสู้รบระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับประชาชนคนไทยที่มีแนวความคิดอุดมการณ์ที่แตกต่างกัน จนเกิดการสูญเสียชีวิต ทั้งทหาร ตำรวจ พลเรือน สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ตลอดจนประชาชนคนไทยจำนวนมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน เนื่องจากเขาค้อมีสภาพภูมิประเทศที่เป็นป่ารกทึบ สูงชัน ยากต่อการตรวจการทางอากาศและทางพื้นดิน นอกจากนี้ตามเทือกเขาต่างๆ ยังมีสถานที่มากมาย เหมาะสำหรับเป็นที่หลบซ่อนและสะสมอาวุธเสบียงไว้เป็นอย่างดี โดยบริเวณที่ราบลุ่มเชิงเขายังเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยจึงเล็งเห็นว่าเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ในการที่จะเข้ามาเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ และทำสงครามกองโจรเพื่อปฏิวัติยึดอำนาจรัฐบาล การสู้รบที่ยาวนานกว่า สิบสี่ ปี เริ่มตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ยืดเยื้อมาจนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ฝ่ายรัฐบาลที่มีทหาร ตำรวจ พลเรือน สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ตลอดจนประชาชนคนไทย เผ่าม้งที่อาสาสมัคร ได้ดำเนินการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ โดยใช้แผนยุทธการมากมาย เช่นแผนยุทธการผาเมืองเผด็จศึก แผนยุทธการหักไพรี แผนยุทธการผาเมืองเกรียงไกร จนทำให้สามารถเข้ายึดพื้นที่ได้สำเร็จ มีมวลชนที่หลงไปเข้าร่วมอุดมการณ์กับลัทธิคอมมิวนิสต์ ได้เข้ามอบตัวเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเป็นจำนวนมาก หลังจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เมื่อเหตุการณ์ความรุนแรงต่างๆได้สงบลง ในปัจจุบันนี้เขาค้อได้รับการพัฒนาพื้นที่ในด้านต่างๆจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทยที่นักท่องเที่ยวมากมายมักจะแวะเวียนมาที่เขาค้อไม่ว่างเว้น ไม่ว่าจะเป็นการชมความงามของทะเลหมอก สัมผัสอากาศที่หนาวเย็นตลอดปี ชมทุ่งกังหันลม สักการะเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุเป็นต้น สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเหล่านี้ได้นำพาความเจริญมาสู่ชุมชนอย่างเห็นได้ชัดเจน นับเป็นผลสำเร็จที่วีรชนผู้กล้าทั้งทหาร ตำรวจ พลเรือน ประชาชนคนไทย และเหล่าสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน พวกเขาเหล่านี้ได้สละชีวิตรักษาปกป้องอธิปไตยของชาติไว้ สิ่งที่หลงเหลือจากเหตุการณ์สู้รบ บางส่วนยังคงถูกจัดแสดงไว้ที่ฐานยิงอิทธิ และอนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อเพื่อเตือนใจคนไทยทั้งชาติว่า ยามใดที่คนไทยขัดแย้งกัน จะต้องมีการสูญเสียอย่างผู้กล้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชีวิต ที่จารึกไว้กับองค์อนุสรณ์ จงอย่าให้เกิดเช่นนี้อีก